สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะต้อนรับเข้าสู่รายการคนสู้โรคค่ะวันนี้เราจะชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของการป้องกันโรคไตวายเรื้อรังนะคะซึ่งโรคนี้ทำให้ผู้ป่วยเองรวมไปถึงครอบครัวมีคุณภาพชีวิตที่ไม่ดีนะคะเพราะว่าผู้ป่วยนั้นจะต้องบำบัดทดแทนไตไปตลอดชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นวิธีการที่เรียกว่าการฟอกเลือดล้างไตผ่านทางช่องท้องหรือว่าปลูกถ่ายไตนะคะแต่กว่าไตจะวายนั้นกินระยะเวลายาวนานค่ะเราสามารถป้องกันได้ด้วยวิธีการที่เรียกว่าสามรู้สู้โรคไตนะคะวันนี้ได้ฟังกันในช่วงสนทนาค่ะแต่ว่าตอนนี้ไปดูวิธีการตรวจประเมินกลุ่มที่เสี่ยงรวมไปถึงวิธีการเลี่ยงโรคไตกันก่อนค่ะ
จากการสำรวจความชุกของโรคไตเรื้อรังในประเทศพบว่าประชากรที่มีอายุมากกว่า ยี่สิบ ปี ป่วยเป็นโรคไตเรื้อรังร้อยละ สี่จุดห้า และเป็นที่ทราบกันดีว่าจำนวนผู้ป่วยโรคไตเรื้อรังที่สูงขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นผลมาจากโรคเบาหวานและโรคความดันโลหิตสูงทั้งที่ไม่ทราบมาก่อนหรือทราบแต่ไม่สามารถควบคุมโรคได้จนกระทั่งเป็นปัญหาไตวายเรื้อรังระยะสุดท้าย
คือล่าสุดนี่คือคุณแม่ เกิดจากเบาหวานแล้วก็ทำให้ทราบผลของไตตอนแรกก็คือยังไม่เยอะมากแต่หลังจากที่รักษาเรื่องเบาหวานได้ได้ทานยาแล้วก็เลยไม่ทราบว่า อาจจะเป็นสาเหตุเพราะยาที่เราทานหรือเปล่าเลยค่าของไตมากขึ้น จนตอนแรกก็แค่ไตเสื่อมแต่ตอนนี้คุณหมอว่าอยู่ในขั้นไตวายแต่ยังไม่ต้องถึงขั้นฟอกไตอะค่ะความเสี่ยงของตัวเองนี่คิดว่าถ้าจะมีความเสี่ยงก็คืออาจจะมาจากโรคเบาหวานที่ทางทั้งคุณพ่อคุณแม่เป็นแล้วอาจจะ เกิดอาจจะเกิดอาจจะทำให้เกิดโรคไตได้
กุญแจสำคัญอันนำไปสู่ความสำเร็จของการป้องกันโรคไตเรื้อรังคือการกระตุ้นให้ทุกคนเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่ของไตกระตุ้นจิตสำนึกของการป้องกันและทราบถึงความสำคัญของโรคไตโดยการตรวจคัดกรองหาผู้ที่มีความเสี่ยงของโรคความดันโลหิตสูงเบาหวานและโรคอ้วนรวมถึงให้ความรู้ในการดูแลตนเองให้พ้นจากโรคไตตลอดจนรู้จักวิธีชะลอความเสื่อมของไต
พอดีทราบมาเหมือนกันนะคะว่าถ้าเป็นเบาหวานเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเป็นโรคไตพอดีเห็นพี่สาวเขาล้างไตเนาะก็ก็ก็กลัวเขาฟอกไตนะคะก็เลยค่อนข้างกลัวก็คือแต่เดิมก็สบายสบายไม่ค่อยดูแลตัวเองเท่าไหร่ใช่ไหมคะเออหมอก็แนะนำให้ดูแลตัวเองให้ออกกำลังกายแล้วก็คุมอาหาร คุมอาหารนี่ก็สำคัญนะคะ คือบางอย่างเราก็ไม่รู้แล้วก็อย่างอย่างทานกาแฟอย่างเงี้ยเมื่อก่อนเราก็ทานกาแฟก็ตามปกติก็จะต้องมีน้ำตาลมีอะไรมีคอฟฟี่เมทมีอะไรอย่างเงี้ยตอนหลังก็หมอบอกว่า ให้ทานกาแฟดำ
ผู้ที่มีอายุมากกว่า หกสิบ ปีขึ้นไป และผู้ป่วยโรคเบาหวาน ความดันโลหิตสูง และโรคแพ้ภูมิตนเอง โรคติดเชื้อที่อาจก่อให้เกิดโรคไต โรคหัวใจและหลอดเลือด ผู้ที่ติดเชื้อทางเดินปัสสาวะซ้ำหลายครั้ง ได้รับสารพิษหรือยาทำลายไต รวมถึงมีประวัติโรคไตเรื้อรังในครอบครัว ควรปรึกษาแพทย์ และรับการตรวจคัดกรองความเสี่ยงโรคไตเรื้อรัง อย่างละเอียดทางห้องปฏิบัติการ
จำนวนผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายที่เพิ่มมากขึ้นนะคะทำให้ต้องมีการรณรงค์เพื่อการป้องกันกันทุกวันพฤหัสบดีที่สองของเดือนมีนาคมของทุกปีนะคะเป็นวันไตโลกค่ะซึ่งวันนี้ค่ะรายการคนสู้โรคก็จะนำเสนอวิธีการป้องกันโรคไตหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตอยู่กับโรคไตอย่างมีความสุขด้วยนะคะโดยจะพูดคุยกับแพทย์หญิงปิยธิดาจึงสมานนะคะท่านเป็นแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านโรคไตและการบำบัดทดแทนไตศูนย์ล้างไตทางช่องท้องโรงพยาบาลบ้านแพ้วสาขาพร้อมมิตรนะคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะ ค่ะเป็นปัญหาที่สำคัญในระบบสาธารณสุขของไทยเลยเป็นเพราะอะไรคะ
เนื่องจากว่าตัวโรคไตเรื้อรังเนี่ยนะคะซึ่ง บางส่วนเนี่ยจะกลายเป็นโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยเป็น ปัญหาระดับประเทศนะในแง่ของการจัดระบบบริการร่วมกับการที่ต้องเตรียมงบประมาณในการดูแลผู้ป่วยค่ะแล้วก็ถ้าเป็นในมุมที่เล็กกว่าก็เป็นในระดับของผู้ป่วยเองและครอบครัวเนี่ยซึ่งถ้าเราถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคไตเรื้อรังหรือว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันหมายถึงการที่ต้องมีการปรับตัว แล้วก็การคิดและว่าเราจะต้องบำบัดทดแทนไตด้วยวิธีไหนในระยะยาวค่ะ
ค่ะ อย่างคำว่าไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายหมายถึงอะไรคะ
การที่เราถูกวินิจฉัยว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยหมายถึงว่า มีการทำงานของไตเนี่ยลดลงอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะแปลว่า ไตส่วนใหญ่เนี่ยคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไม่ทำงาน
จากเดิมเนี่ยไตของเราทำหน้าที่อะไรแล้วพอการทำงานของมันบดบกพร่องไปเนี่ยส่งผลอะไรขึ้นได้บ้างคะ
หน้าที่ของไตหลักๆแล้วเนี่ยนะคะมีอยู่สามส่วนนะคะส่วนแรกเนี่ยก็เป็นเรื่องของการขับของเสียซึ่งเกิดจากการเผาผลาญเมตาบอลิซึมต่างๆภายในร่างกายเนี่ยก็ทำให้มีการผลิตของเสียออกมาไตก็เป็น เอ่อเส้นทางหนึ่งที่ของเสียจะออกอันที่สองเนี่ยก็คือหน้าที่ในการปรับดุลเกลือแร่แล้วก็รักษาความเป็นกรดด่างให้เหมาะสมที่ร่างกายเราจะทำงานต่างๆได้แล้วก็ส่วนที่สามเนี่ยไตมีหน้าที่ในการสร้างฮอร์โมนหลายตัวซึ่ง
ค่ะ
การที่เรามีการทำงานของไตลดลงตามลำดับลงมาเรื่อยๆเนี่ยหน้าที่ไตเหล่านี้ก็จะทั้งสามส่วนก็จะค่อยๆลดลงตามไปค่ะ
อืมใครบ้างคะคุณหมอที่เสี่ยงต่อการเป็นโรคนี้นะคะ
กลุ่มที่ถือว่ามีความเสี่ยงแล้วก็จำเป็นที่จะต้องมีการตรวจคัดกรองเนี่ยนะคะหลักๆก็อาจจะเป็นผู้ป่วยเบาหวานผู้ป่วยความดันโลหิตสูงผู้ป่วยที่มีโรคไตเป็นโรคประจำประจำตัวเนาะเช่นเป็นโรคนิ่วในทางเดินปัสสาวะ
ค่ะ
หรือว่าโรคต่อมลูกหมากโตเป็นต้นแล้วก็กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งที่อาจจะมีความเสี่ยงก็เป็นผู้ป่วยสูงอายุ
อืม
ยิ่งมีอายุมากขึ้นการทำงานของไตที่ลดลงตามอายุที่มากขึ้นเนี่ยก็มีผลค่ะค่ะ
ค่ะ ค่ะแต่ที่สงสัยก็คือเอ๊ะเบาหวานความดันนะคะมันจะเกี่ยวกับระบบไตยังไงคะ
ถ้าพูดถึงโรคเบาหวานก่อนเนาะโรคเบาหวานตัว พยาธิกำเนิดของมันจริงๆแล้วก็คือการที่มีอินซูลินเนี่ยลดลงหรือไม่ก็มีการทำงานของอินซูลินที่ไม่สามารถออกฤทธิ์ได้เต็มที่ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดสูงผลระยะยาวของมันก็คือมีความเสื่อมของหลอดเลือดแดงทั่วร่างกายแบ่งเป็นหลักๆก็คือหลอดเลือดแดงขนาดเล็กแล้วก็หลอดเลือดแดงขนาดใหญ่ถ้าเป็นเบาหวานมานานๆหลอดเลือดแดงขนาดเล็กที่จะเสียก็เป็นที่ตาก็คือที่จอประสาทตาแล้วก็ที่ไตถ้าเป็นหลอดเลือดแดงขนาดใหญ่หลอดเลือดแดงที่จะเสียไปก็เป็นหลอดเลือดแดงที่ไปเลี้ยงหัวใจ
อืม ค่ะ อืม
แล้วก็ที่สมองนะก็แล้วก็หลอดเลือดแดงที่ส่วนปลายที่ขา
ค่ะ ค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะแทรกซ้อนของโรคเบาหวานมันก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ความดันโลหิตสูงก็เหมือนกันค่ะ
ค่ะ
เป็นที่หลอดเลือดแดงขนาดเล็กซึ่งตัวเนื้อไตเองเนี่ยประกอบไปด้วยหลอดเลือดแดงขนาดเล็กปริมาณมากถ้าเราเป็นความดันโลหิตสูงมาเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีหลอดเลือดแดงที่ไตก็จะมีปัญหา
ทีนี้เมื่อโรคมันพัฒนาไปสู่การเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วอาการมันจะปรากฏออกมาได้แบบไหนบ้างคะคุณหมอ
แล้วแต่ว่าจะเด่นทางไหนถ้าเกิดว่าบางคนก็จะเด่นทางของเสียข้างก็จะเด่นออกไปทางคลื่นไส้อาเจียนเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงถ้าเกิดว่าอาการบางคนอาจจะเด่นไปทางเรื่องของภาวะที่มีน้ำและโซเดียมข้างก็จะเด่นไปทางบวม
ค่ะ อืม
มีน้ำท่วมปอดเป็นต้นค่ะ
อืมแบบนี้ถ้าตามข้อมูลที่บอกว่าจำนวนคนที่เป็นโรคนี้เพิ่มมากขึ้นนี่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่รู้เพราะว่าแรกๆแล้วอาการไม่มีหรือว่าเป็นแล้วแต่ว่าดูแลตัวเองไม่ดี
การเข้าถึงบริการไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายหรือการบำบัดทดแทนไตเนี่ยเป็นตัวชี้วัดอย่างหนึ่งของระบบสาธารณสุขเหมือนกันถ้าเกิดว่าคนได้ล้างไตเยอะแปลว่าประเทศนั้นเนี่ยการเข้าถึงระบบบริการอันนี้มันถึงด้วยการดีเทคปัญหาหรือว่าตรวจพบเจอตั้งแต่ระยะต้นก็ดีด้วยเลยทำให้มีคนไข้เยอะขึ้นด้วยแต่ก็อีกส่วนหนึ่งก็สำคัญเหมือนกันก็คือเบาหวานก็เยอะขึ้นนะคะความดันโลหิตสูงของคนไข้ก็เยอะขึ้นด้วยของประชากรทั่วไปมันก็เลยมีทั้งสองส่วนมารวมกันทำให้ดูแล้วเหมือนโรคไตเรื้อรังมันเยอะขึ้นด้วยค่ะ
ค่ะ อืมค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราเรียนรู้ได้ในวันนี้นะคะก็คือเรียนรู้ในการสู้โรคไตทั้งการป้องกันด้วยแล้วก็การบำบัดรักษาด้วยต้องรู้อะไรบ้างคะคุณหมอ
ถ้าเราสงสัย ว่าเรามีความเสี่ยงเราก็สามารถที่จะไปตรวจคัดกรองเพื่อให้รู้ก่อนตรวจคัดกรองหลักๆก็จะเป็นการวัดความดัน
ค่ะ
ประจำเป็นประจำเนาะปีละครั้งเป็นอย่างน้อยการตรวจปัสสาวะแล้วก็การตรวจเลือดดูหน้าที่ไตหรือว่าถ้าเกิดเรามี หกเจ็ด ข้อนี้ที่ถือว่าอาจจะเป็นอาการหรืออาการแสดงที่บ่งว่าเรามีความเสี่ยงเนี่ยเช่นมีปัสสาวะเป็นเลือดเคยมีปัสสาวะเป็นเลือดเป็นสีน้ำล้างเนื้อปัสสาวะเป็นนิ่วเป็นกรวดทรายหรือว่าตอนกลางคืนหลับไปแล้วต้องตื่นขึ้นมาปัสสาวะ สามสี่ ครั้งหลังจากหลับไปแล้วมีบวมเป็นๆหายหายเป็นต้นพวกนี้ก็จะทำให้เรารู้แล้วว่าเออเรามีความเสี่ยงนะที่อาจจะต้องไปตรวจว่าเรามีโรคไตร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
เช่นเดียวกับผู้ชมวันนี้นะคะที่ได้ลองตรวจความดันด้วยวัดความดันแล้วก็เจาะน้ำตาลปลายนิ้วจะบอกอะไรได้บ้างคะผลตรวจ
ค่ะ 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 ก็คือถ้าเกิดเราเป็นความดันโลหิตสูงสมมุติว่าเราไม่เคยรู้มาก่อนแล้วเรารู้ว่าเราเป็นครั้งแรกเนี่ยก็มีประโยชน์กับตัวเราเองเพราะว่าถ้าเราเป็นความดันโลหิตสูงโดยเฉพาะในคนที่อายุน้อยกว่า ยี่สิบห้า หรือ สามสิบ ปีลงมาเนี่ยต้องไปหาสาเหตุ ถ้าเกิดเราเป็นเช่นเป็นคนเป็นโรคไตที่ไม่มีอาการก็เลยมีความดันโลหิตสูงร่วมด้วยแต่ถ้าเราเป็นคนสูงอายุที่ตรวจครั้งแรกและเจอความดันโลหิตสูงนี่แสดงว่าเราอาจจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงที่เป็นเองจากที่มีอายุมากขึ้น
ค่ะ
ถ้าเรารู้อยู่แล้วว่าเราเป็นความดันโลหิตสูงแล้วเรามาวัดดูก็อาจจะบอกว่าเออนะตัวเลขที่เราวัดออกมาได้เนี่ยถ้าเราเป็นเบาหวานความดันอยู่ตัวเลขที่ดีที่จะชะลอไตเสื่อมได้คือความดันต้องน้อยกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ แปดสิบ เสมอซึ่งการควบคุมความดันโลหิตให้ดีเนี่ย ชัดเจนมากในการชะลอการเสื่อมของไตเนาะค่ะ
ค่ะ นำไปสู่รู้ที่สองรู้ป้องกัน
ถ้าเกิดเราสามารถที่จะป้องกันตัวเองได้ชะลอไตเสื่อมด้วยการคุมความดันโลหิตให้ดีการรู้ว่ายาบางตัวที่มีผลกับเรานะคะถ้าเกิดเราสามารถที่จะลดโอกาสใช้ยาบางคนก็เข้าใจผิดเนาะคิดว่ากินยาความดันเยอะๆกินยาเบาหวานเยอะๆแล้วยิ่งทำให้ไตพังอันนี้เนี่ยในทางการแพทย์เนี่ยถือว่าจะต้องปรับแนวคิดปกติแล้วเนี่ยเป้าหมายของการชะลอไตเสื่อมในคนไข้เบาหวานความดันอันแรกก็คือคุมความดันให้ดีต้องใช้ยาอย่างน้อย
ค่ะ ค่ะ
สองถึงสาม ตัวถึงจะคุมได้ดีถ้ามีไขมันในเลือดสูงเนี่ยก็ต้องคุมไขมันให้ดีลดรอบเอวไขมันในเลือดกับรอบเอวเป็นคนละเรื่องกันก็ต้องลดถ้าเราทำทั้งหมดนี้ได้เนี่ย
ค่ะ
เราจะลดทั้งเรื่องของไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายชะลอได้แล้วก็ที่สำคัญที่เรียนไปนะคนไข้ไตเรื้อรังไม่ได้เป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายทุกคน
ค่ะ
ส่วนใหญ่แล้วจะไปที่โรคหัวใจและอัมพฤกษ์อัมพาตทำพวกนี้มันก็จะลดสิ่งเหล่านี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ฟังคุณหมอแบบนี้เราอยากจะถามต่อเนื่องเรื่องของยานะคะเพราะว่าผู้ชมของเราเนี่ยหลายท่านทานยาต่อเนื่องบางท่านก็ใช้ยาสมุนไพรด้วยแต่ว่าอยากจะทราบว่ายากลุ่มไหนคะที่มีผลต่อโรคไต
ตัวยาที่มีหลักฐานชัดเจนว่ามีผลต่อโรคไตได้เนี่ยก็คือในกลุ่มของยาแก้ปวดเนาะโดยเฉพาะในยาแก้ปวดที่ไม่ใช่พาราเซตามอลเป็นยาแก้อักเสบข้อและกล้ามเนื้อที่ไม่ใช่สเตียรอยด์นะคะกลุ่มที่ไม่ใช่สเตียรอยด์พวกนี้เนี่ย ถ้าเกิดเรากินติดต่อกันเป็นเวลานาน แปลว่าเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีนะกินเกือบทุกวันเนี่ยจะมีผลกับคนที่ไตไม่ไตธรรมดาเนี่ยให้กลายเป็นไตวายเรื้อรังเนี่ยเป็นได้
ค่ะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนไข้เบาหวานความดันโลหิตสูงหรือเป็นคนไข้ที่มีไตเรื้อรังอยู่แล้วแล้วเราก็ยังไปกินยานี้ด้วยเนี่ยแม้จะไม่ได้กินติดต่อกันเป็น สิบถึงยี่สิบ ปีก็มีโอกาสเสริมที่จะทำให้ความที่เรามีไตเรื้อรังอยู่เดิมเนี่ยมันแย่ลงเร็วกว่าที่ควรส่วนยาสมุนไพรเนี่ยอาจจะต้องดูเป็นรายชนิดชนิดไปนะในยาสมุนไพรที่ได้รับการขึ้นทะเบียนตำรับยาที่ถูกต้องเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
ก็จะมีการบอกในรายละเอียดของตัวแพ็กเกจหรือบรรจุภัณฑ์นะนะว่ามีอะไรเป็นองค์ประกอบบ้างก็ต้องเอาแต่ละอันเนี่ยมาดูอีกทีนึงว่าตัวไหนมีผลต่อการทำงานของไตหรือเปล่า
เท่าที่ฟังเนี่ยหลายท่านมีญาติพี่น้องที่ป่วยเป็นโรคไตอยู่แล้ว โรคนี้มีการถ่ายทอดทางพันธุกรรมด้วยไหมคะ
โรคไตหลายชนิดเนี่ยเป็นโรคทางพันธุกรรมเนาะเช่นโรคไตเป็นถุงน้ำเกิดว่าคุณพ่อคุณแม่เป็นโอกาสที่ลูกเนี่ยจะเป็นโรคไตเป็นถุงน้ำแล้วก็มีโรคไตวายเรื้อรังตามมาก็มีหรือโรคไตบางชนิดเนี่ยไม่มีอาการเลยเป็นความผิดปกติของผนังของโกลโมรูลัสซึ่งเป็นหน่วยเล็กๆของไตเนี่ยความผิดปกตินี้บางคนจะมาพร้อมกับหูไม่ได้หูไม่ดีหูหนวกซึ่งบางครั้งเนี่ยยีนเนี่ยหรือความผิดปกติเหล่านี้มีอยู่ในตัวแต่ว่าไม่ได้แสดงออกทุกคนดังนั้นเนี่ยถ้าเรามีคนในครอบครัวเราเนี่ยที่พี่เป็นโรคไตวายเรื้อรังโดยที่ไม่ได้เป็นเบาหวานความดันด้วยเนี่ยแปลว่าเราอาจจะมีความเสี่ยงในกลุ่มโรคนี้เหมือนกันค่ะ
ค่ะ ค่ะ สำหรับคนที่ยังไม่เป็นโรคไตเนี่ยนะคะ นอกจากการไปตรวจแล้ว ยังมีวิธีการอื่นๆที่เราจะดูแลไตของเราได้ไหม
คิดว่าน่าจะเป็นเรื่องของการดูแลสุขภาพป้องกันตัวเองไม่ให้เป็นเบาหวานไม่ให้เป็นความดันโลหิตสูงเพราะว่าอันนี้เนี่ยมันจะมีผลเยอะแล้วก็จำนวนผู้ป่วยที่ล้างไตในโรคนี้ในปัจจุบันเนี่ยก็เป็นจากเบาหวานความดันโลหิตสูงเยอะมากถ้าเกิดเราจะป้องกันตัวเองณขณะที่ยังสุขภาพดีเนี่ยน่าจะเป็นประเด็นนี้เป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ แต่ถ้าป่วยแล้วล่ะ ก็ต้องมารู้ที่สาม รู้บำบัดนะคะ
ค่ะ
รู้อะไรบ้าง
ในกรณีที่เราได้รับการวินิจฉัยแล้วว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายเนี่ยแปลว่าเราต้องได้รับข้อมูลข่าวสารที่ครบถ้วนในการที่จะตัดสินใจเนาะเพราะว่าการตัดสินใจใดๆเนี่ยเป็นการเลือกทางเลือกใดๆก็ตามเป็นทางเลือกที่แปลว่าทั้งเราเองคือตัวผู้ป่วยเองและครอบครัวเนี่ยต้องทำตลอดชีวิตนะคะไม่ว่าจะเป็นการปลูกถ่ายไตการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือว่าการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยทั้งสามวิธีแปลว่าถ้าเราเลือกแล้วแปลว่าเราเนี่ยจะต้องตัดสินใจว่าจะอยู่กับมันไปเรื่อยๆ
ค่ะ
แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือในกลุ่มผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเราคิดว่าเรื่องของคุณภาพชีวิตแล้วก็กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญเนาะการดูแลตัวเองที่คู่ขนานไปกับการรักษาทางการแพทย์เนี่ยถึงจะทำให้คนคนหนึ่งเนี่ยมีชีวิตอยู่ต่อแล้วก็มีคุณภาพได้นะเพราะฉะนั้นการดีข้อมูลที่ถูกต้องตั้งแต่ครั้งแรกก็เลยเป็นสิ่งสำคัญค่ะ
ค่ะ มีหลากหลายวิธีที่จะบำบัดทดแทนหน้าที่การทำงานของไตได้
ค่ะ
วิธีที่ดีที่สุดนี่คือการปลูกถ่ายไต แต่ปัญหาคืออะไรคะคุณหมอ
ค่ะ การปลูกถ่ายไตเนี่ยในทางการแพทย์ก็คือเหมือนกับถ้าเรามีไตอยู่แต่ทำงานแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ไปเอาไต อีกหนึ่งข้างของใครสักคนหนึ่งเนี่ยเอามาใส่ตัวผู้ป่วยไตนั้นก็จะทำงานแทนไปเลยจริงๆแล้วก่อนหน้านี้ปัญหาหลักๆมีอยู่สองอย่างก็คือปัญหาเรื่องของเงินเนาะเนื่องจากว่าเราต้องกินยากดภูมิคุ้มกันเพราะว่าร่างกายเราเนี่ยจะจำได้ว่าไตที่เอามาใส่เราเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่ไตเราเองภูมิคุ้มกันตัวเองก็จะทำลายตลอดเวลาก็ทำให้เราต้องกินยาเนี่ยกดภูมิคุ้มกันตัวเองไว้ไม่ให้ทำลายไตใหม่
ค่ะ ค่ะ
ค่ายากินเฉลี่ยก็ประมาณ สองหมื่น ถึง สามหมื่น บาทต่อเดือนขณะที่ระยะหลังเนี่ยเนื่องจากสิทธิ์ทั้งสามสิทธิ์ไม่ว่าจะเป็นสวัสดิการข้าราชการสิทธิประกันสังคมหรือว่าสิทธิ์หลักประกันสุขภาพทั่วหน้าเนี่ยเขาคำนวณแล้วคิดว่าต้นทุนค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่ายากดภูมิเนี่ยไม่ต่างกับฟอกเลือดด้วยเครื่องกับล้างไตทางช่องท้องก็เลยให้ฟรี แต่ปัญหาตอนนี้ก็คือเป็นข้อสองซึ่งเป็นปัญหาทั่วโลกก็คือ ไม่มีอวัยวะคือไม่มีไต
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยก็เป็นภาพใหญ่ที่กำลังอยู่ในช่วงที่ต้องมีการรณรงค์ให้คนบริจาคอวัยวะไม่ว่าจะเป็นผู้ที่ยังมีชีวิตอยู่ให้กันเองพ่อแม่สามารถให้ลูกได้ลูกสามารถให้พ่อแม่ได้พี่น้องให้กันได้สามีภรรยาให้กันได้หรือญาติกันเนี่ยสามารถให้กันได้แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งคือคนไข้สมองตายก็สามารถที่จะบริจาคอวัยวะได้ค่ะ
ค่ะ แต่ว่ายังมีอีกสองวิธีที่ใช้กันเยอะนะคะคือล้างไตผ่านทางช่องท้องแล้วก็ฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมข้อดีข้อเสียแตกต่างกันยังไงคะ
ในทางการแพทย์เนี่ยเวลาที่เราเปรียบเทียบทั้งสองวิธีนี้เนี่ยถ้าเราดูข้อมูลในงานวิจัยทางการแพทย์เนี่ย มีหลากหลายมากเนาะแปลว่ามีทั้งแบบที่บอกว่าทั้งสองวิธีเนี่ยไม่ต่างกันในแง่ของอัตราป่วยอัตราตายระยะยาวมีทั้งบอกว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมดีกว่าล้างไตทางช่องท้องแล้วก็มีทั้งบอกว่าล้างไตทางช่องท้องดีกว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมเนาะอันนี้เป็นข้อจำกัดทางวิชาการที่ให้ information หรือให้ข้อมูลได้ในระดับนี้เนาะถ้าเราใช้ประเด็นคุณภาพชีวิตเนี่ยเปรียบเทียบระหว่างสองวิธีนี้เนี่ยในงานวิจัยทางการแพทย์มักจะบอกว่าการล้างไตทางช่องท้องเนี่ยผู้ป่วยเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมถ้าเราพูดถึงประเด็นคุณภาพชีวิตนะคะ
อืม ค่ะ ค่ะเป็นเพราะอะไรคะ
เวลาเราวัดคุณภาพชีวิตเนี่ยมันก็หลากหลายเนาะมันก็ไม่ใช่วัดของเสียในเลือดอย่างเดียวไม่ใช่วัดอะไรอย่างเดียวมันวัดถึงกิจกรรมของคนคนหนึ่งที่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้ตัดสินใจด้วยตัวเองได้เยอะไม่จำเป็นที่จะต้องผูกติดกับสถานพยาบาลหรือว่าเครื่องไตเทียม
ค่ะ
พอวัดการ socialize หรือทางสังคมการออกไปมี activity ต่างๆได้ อย่างเป็นอิสระมากกว่าพอวัดออกมาในลักษณะแบบนี้ก็อาจจะทำให้กลุ่มที่ทำล้างไตทางช่องท้องอาจจะดูแล้วดูสูงกว่าหรือดีกว่าฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมค่ะค่ะ
อืม ค่ะ คือไม่ต้องเดินทางไกลไป
ไม่ต้องเดินทางไกลแล้วก็
รับการรักษาค่ะ
ใช่ค่ะก็ไม่ต้องไปอาทิตย์ละสามครั้งจะไปไหนมาไหนก็อาจจะสะดวกกว่า
ค่ะ
ถ้าไปต่างจังหวัดไปต่างประเทศก็ไม่ต้องไปติดต่อไตเทียมที่ต่างประเทศหรือต่างจังหวัดเอาไว้อะไรเป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะค่ะ
ค่ะ อืมแต่คนก็ยังมีข้อกังวลว่าเอ๊ะมีการวางสายไว้ที่ตัวเราแบบนี้นะคะหรือว่าเรื่องของการติดเชื้อต่างๆเนี่ยข้อกังวลแบบนี้นี่ชี้แจงยังไงดีคะ
ข้อกังวลเหล่านี้เป็นข้อกังวลที่เป็นพื้นฐานมากเนาะเวลาเราพูดถึงเรื่องของการติดเชื้อเราอาจจะต้องพูดถึงความตัวผู้ป่วยด้วยตัวผู้ป่วยกลุ่มนี้เนี่ยเป็นกลุ่มที่มีภูมิคุ้มกันไม่ดี โอกาสที่เขาจะมีการติดเชื้อเนี่ยมากกว่าคนทั่วไปอยู่แล้ว ถ้าเกิดเรามาดูโหมดหรือว่าวิธีการรักษาถ้าเกิดเป็นระบบฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหลักการมันคือการเอาเลือดออกมาทำความสะอาดข้างนอกถ้ามีการติดเชื้อขึ้นมาเนี่ยก็แปลว่าจะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือดหรือว่าการติดเชื้อที่ปอดเป็นหลัก
ค่ะ ค่ะ
ในขณะที่ล้างไตทางช่องท้องก็มีตำแหน่งติดเชื้ออีกตำแหน่งหนึ่งก็คือการติดเชื้อในช่องท้องแต่ว่าประเด็นที่สำคัญอันนึงที่ คนไข้มักจะเข้าใจผิดก็คิดว่า ล้างทางช่องท้องเนี่ยเป็นการทำเองที่บ้านทำให้มีความเสี่ยงของการติดเชื้อในช่องท้องสูงแต่ถ้าเกิดเรามองในมุมกลับกันเนี่ยการที่เราเข้าใจว่าระบบเนี่ยให้อิสระกับเราในการดูแลตัวเองเนี่ยการที่ถ้าทีมที่เป็นทีมแพทย์พยาบาลแล้วก็ทีมผู้ให้บริการอันนี้เนี่ยสามารถปลูกฝังสิ่งนี้ให้กับผู้ป่วยได้ว่าการดูแลตัวเองการดูแลขั้นตอนที่ถูกต้องเหล่านี้ก็สามารถลดอัตราการติดเชื้อในช่องท้องหรือว่าการติดเชื้อที่ช่องทางออกของสายไปได้เยอะมาก
ค่ะเพราะฉะนั้นเรื่องการดูแลตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่สำคัญมากเน้นเรื่องอาหารแบบนี้เป็นต้น
สาเหตุหลักของคนไข้กลุ่มนี้เนี่ยก็คือเรื่องของโรคหัวใจและอัมพฤกษ์อัมพาตที่มีปัญหาในแม้จะเราจะล้างไปแล้วนะไม่ว่าเราล้างด้วยวิธีไหนก็ตามเนี่ยหรือแม้จะปลูกถ่ายไตไปแล้วเนี่ยก็ยังเป็นโรคนี้อยู่นะคะคือโรคหัวใจอัมพฤกษ์อัมพาตและโรคหลอดเลือดเพราะฉะนั้นอาหารก็เลยมีความสำคัญบวกกับยาด้วยอาหารยาแล้วก็การรักษาอาหารก็ต้องกินอาหารที่คุม
ค่ะ
ไม่ให้มีน้ำตาลในเลือดสูงขึ้นไม่ให้มีความดันโลหิตสูงก็ต้องลดโซเดียมในอาหารลงไม่ให้มีไขมันในเลือดสูงก็ต้องกินอาหารที่ถูกต้องไม่มีไขมันเยอะเพราะฉะนั้นอาหารก็เป็นปัจจัยหนึ่งปัจจัยที่มีผลอีกอันหนึ่งก็คือการรักษาด้วยการฟอกเลือดด้วยเครื่องไตเทียมหรือล้างไตทางช่องท้องก็ต้องมีการรักษาที่สอดคล้องไปกับสภาพของผู้ป่วยเพื่อลดปัจจัยเสี่ยงเหล่านี้เป็นต้นค่ะ
ค่ะ นี่คือการต่อสู้กับโรคไตนะคะด้วยความรู้สามด้านนะคะรู้โรครู้ป้องกันและรู้บำบัดนะคะวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากค่ะขอบคุณค่ะ และสำหรับคุณผู้ชมนะคะที่มาร่วมกิจกรรมกับเราในวันนี้ค่ะมีหลายท่านที่มีคำถามกับคุณหมอนะคะเดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ
คุณแม่เป็นเบาหวานนะคะอายุเจ็ดสิบสองปีแล้วก็คือตอนนี้มีภาวะไตวาย เมื่อปีห้าสามอะค่ะคือตรวจค่าไตได้ยี่สิบเก้าปลายปีห้าสี่นี้ตรวจได้หกสิบห้านะคะแล้วก็คือว่าคือคุณหมอให้ยาเป็นสำหรับยาฉีดเบาหวานแต่ท่านไม่ยอมฉีดคุณหมอก็เลยเปลี่ยนเป็นยาเม็ดแทนแล้วก็มียาความดันแล้วก็มียาวิตามินยาบำรุงเลือดยาลดกรด ก็เลยมีคำถามว่ายาเหล่านี้ที่ได้มาเนี่ยค่ะจะทำให้เป็นเบาหวานแล้วก็ไตทำงานหนักมากขึ้นไหม นะคะแล้วก็ค่าไตหกสิบห้าเนี่ยมีโอกาสที่จะเสื่อมลงไปอีกไหมคะแล้วก็ไตวายนี่อยู่ในระดับที่เท่าไหร่
ยาที่คุณบอกมาเนี่ยเป็นยาพื้นฐานของคนไข้โรคไตเรื้อรังเนื่องจากว่าพอเรามีการทำงานของไตลดลงหน้าที่ไตมันจะหายไปสามส่วนส่วนแรกก็คือของเสียของเสียที่เพิ่มขึ้นเนี่ยมันจะขับตัวยาไม่ได้หรอกก็ต้องจะสะสมขึ้นมาจากผลเลือดเราแต่ที่คุณได้ทานยาบำรุงเลือด ที่เป็นเหล็กหรือว่า folic acid อันนี้เพราะว่าคุณซีดลงเนื่องจากขาดฮอร์โมนที่ไตมันผลิตขึ้นทำให้เราเนี่ยต้องกินอันนี้เข้าไปเสริมเพื่อที่จะช่วยกระตุ้นให้การสร้างเม็ดเลือดเนี่ยดีขึ้นการที่คุณได้กินโซดามินหรือว่ายาที่ลดความเป็นกรดในเลือดแสดงว่าการทำงานของไตเนี่ยลดลงจนทำให้มีเลือดเนี่ยเป็นกรดถ้าเกิดคุณได้กินแคลเซียมพอเราไตเสื่อมลงฟอสฟอรัสจะสูงขึ้นแคลเซียมจะต่ำลงคุณก็เลยได้แคลเซียมเข้ามากินถ้าคุณมีบวมเพราะว่าคุณเริ่มขับน้ำและโซเดียมได้ไม่ดีจากการทำงานไตลดลงคุณก็เลยได้กินยาขับปัสสาวะถ้าคุณมีความดันโลหิตสูงคุณก็เลยต้องกินยาลดความดันด้วยถ้าคุณมีโรคหัวใจอีกก็ต้องกินยาต้านเกล็ดเลือดยาขยายหลอดเลือดอีกถ้าคุณมีไขมันในเลือดสูงคุณก็เลยต้องกินยาลดไขมันอีกคือทั้งหมดนี้มันเข้ามาตามโรคที่เรามีถ้าคุณไม่ทานถ้าคุณบอกว่ากลัวว่ายาพวกนี้จะมีผลกับไตเนี่ยมันอาจจะไม่ดีเพราะว่ายาพวกนี้คือยาที่เข้ามาทำงานแทนไตที่ค่อยๆหายไปของเรา ส่วนคำถามถามที่สองก็ใช่ค่ะก็คือว่าถ้าเกิดว่าเรามีการทำงานของไตลดลงในระยะยาวการทำงานของไตเราจะลดลงเรื่อยๆจนถึงจุดที่ต้องล้างไตแต่ถ้าคุณคุมอาหารคุมความดันได้ดีคุมน้ำตาลได้ดีเนี่ยมันจะชะลอให้การลดลงของหน้าที่ไตเนี่ยลงมาที่ สิบเปอร์เซ็นต์ ช้าที่สุดแล้วก็ในมาตรการเดียวกันก็จะทำให้ลดโอกาสที่จะเป็นโรคหัวใจแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตด้วยค่ะ
ผมมีญาติเป็น เอส แอล อี อะครับ แล้วก็ท้ายที่สุดก็คือไปลงที่ไตเป็นไตวายเรื้อรังนะครับ ทีนี้หมอวินิจฉัยว่าเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายนะครับ ค่าครีเอตินินเนี่ยตอนนี้วัดแล้วอยู่ที่ หกจุดศูนย์ห้า มิลลิกรัมต่อเดซิลิตรหรือไงนะครับ แล้วก็ค่า urine เนี่ย ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยอยู่ที่ สองร้อยสิบเก้า step ต่อไปก็คือมันจะไปถึงขั้นตอนการล้างไต แต่ทีนี้ว่า จะมีวิธียังไงที่จะชะลอให้มัน ไปถึงขั้นนั้นช้าที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ครับ
เคยเจาะชิ้นเนื้อไตตรวจใช่ไหมคะ
ใช่ครับ แล้วก็มีชั้นที่ข้อมือเรียบร้อย
อ่าค่ะ ถ้าเกิดดูตามตัวเลขที่บอกเนี่ยนะคะหน้าที่ไตก็น่าจะอยู่ในระยะสี่อะนะแปลว่าเป็นระยะที่ต้องเตรียมตัวสำหรับการบำบัดทดแทนไตปกติมีห้าระยะนะคะถ้าเกิดว่าถามว่าถ้าเราอยู่ที่สี่แล้วจะชะลอยังไงเนี่ย เอ่ออาจจะต้องตอบว่าต้องคุมความดันโลหิตให้ดีคนไข้โรคไตเรื้อรังความดันมักจะสูงตอนกลางคืนจะมีปัญหาตอนช่วงเช้าๆตีสี่ตีห้าหกโมงยากินความดันเนี่ยส่วนใหญ่เรากินกลางวัน โดยเฉพาะยาที่ออกฤทธิ์สั้นไม่ใช่ยาที่ออกฤทธิ์เป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเป้าหมายเราสูงขนาดนั้นก็ต้องกินยาที่ควบคุมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงการวัดความดันเองที่บ้านเป็นระยะวิธีการหลักๆก็คือต้องมีสองอย่างอยู่แล้วค่ะก็คือเรื่องยากับเรื่องอาหารค่ะถ้าเกิดว่าคุณใช้ยาเนี่ยก็ต้องไม่กลัวยาจนเกินไปค่ะต้องกินยาก็ต้องยอมอย่างน้อยเนี่ยค่าเฉลี่ยในโลกนี้ที่คนที่กินยาแล้วคุมได้เนี่ยอยู่ที่สองตัวกว่าๆเกือบสามชนิดที่สองคือต้องกินอาหารที่มีโซเดียมต่ำ แล้วก็จริงๆแล้วเนี่ยความดันเป็นแค่ปัจจัยหนึ่งนะปัจจัยถ้าเกิดคุณสามารถที่ทำได้มากกว่านั้นก็คือเรื่องการกินเนื้อสัตว์ต้องมีโปรตีนปริมาณหนึ่งที่กำหนดเอาไว้ซึ่งการกินโปรตีนให้ถูกต้องในปริมาณที่กำหนดนี้เนี่ยต้องมีนักกำหนดอาหารที่ให้คำแนะนำเพราะว่าเขาจะคำนวณออกมาตามน้ำหนักตัวและตามอายุเพราะว่าเรากำลัง restrict คือคุมไม่ให้โปรตีนเยอะแต่ว่าเราต้องกินโปรตีนที่มีคุณภาพไม่งั้นเราจะขาดบางอย่างไปมันถึงจะสามารถบรรลุถึงจุดนั้นได้คือถ้าเราอยู่ระยะสี่นะก็คือข้อหลังเนี่ยจะค่อนข้างสำคัญ คือการคุมเนื้อสัตว์ในปริมาณที่เหมาะสมไม่ให้ต่ำเกินไปแล้วก็ไม่ให้สูงเกินไปค่ะ
ถ้าหากเรามีภาวะไตลดลงนะคะ จะมีอาการอย่างไรที่ตัวเราสามารถจะสังเกตเองได้อะค่ะ
การทำงานของไตที่ลดลงเนี่ยไม่มีอาการเป็นส่วนใหญ่เนาะจะมีอาการต่อเมื่อ จนเราสังเกตได้เนี่ยหน้าที่ไตมักจะเหลือต่ำกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเรามีความเสี่ยงเนี่ยเราไม่ควรรอมีอาการอันนี้เป็นข้อแรกนะคะก็ควรต้องตรวจเลือดแล้วก็ตรวจปัสสาวะ แล้วก็วัดความดันโลหิตแต่ถ้าเกิดว่าเรามีอาการปัสสาวะตอนกลางคืนบ่อยๆหรือว่ามีภาวะบวมเป็นๆหายๆโดยเฉพาะบวมที่หนังตาหรือหน้าตอนเช้าที่ตื่นนอนนะคะถ้าเกิดแย่ไปกว่านั้นก็จะเริ่มมีเบื่ออาหารน้ำหนักลดผอมลงคลื่นไส้อาเจียนอันนี้ก็มักจะมาระยะท้ายๆเหนื่อยง่ายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือมีญาตินะคะเออลูกชายเขา เปิดเอาไตข้างหนึ่งให้คุณพ่อเขาเนี่ยค่ะเสร็จแล้วอยู่ได้ไม่กี่ปีนะคะคุณพ่อก็เสีย อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นเพราะอะไรคะหมายว่าไตนี่ที่เปลี่ยนมาให้ใหม่นี่ไม่สามารถที่จะทำให้เขามีชีวิตอยู่ยืนยาวเหรอคะ
ถ้าเกิดว่าเราเป็นไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายแล้วเราก็ ปลูกถ่ายไตฟอกเลือดด้วยเครื่องหรือล้างไตทางช่องท้องก็ตามจริงๆแล้วเรายังมีโรคหัวใจแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตคือความเสี่ยงของโรคพวกนี้มันไม่ได้หายไป เพราะฉะนั้นเนี่ยคำถามที่ว่าถ้าเกิดว่าคนสูงอายุคนหนึ่งได้รับการปลูกถ่ายไตมาเนี่ยแปลว่าเราได้แต่ไตมานะหัวใจกับหลอดเลือดต่างๆก็ยังเป็นของเราเองอยู่ถ้าเกิดถามว่าทำไมถึงเสียชีวิตก็ต้องไปดูสาเหตุเสียชีวิตเพราะบางครั้งสาเหตุเสียชีวิตก็คือโรคหัวใจแล้วก็อัมพฤกษ์อัมพาตเรื่องเก่าที่ติดตัวมาเพราะว่าเราได้แต่ไตใหม่มาแต่หลอดเลือดเราไม่เปลี่ยนแต่ว่าส่วนที่สองเนี่ยที่สำคัญเหมือนกันก็คือตัวไตไตที่เราได้มาใหม่เนี่ยจริงๆแล้วมันก็คล้ายๆกับมีอายุของมันถ้าคุณเป็นเบาหวานเป็นความดันโลหิตสูงแล้วมาเป็นไตวายถึงเราได้ไตมาใหม่ตัวเบาหวานกับความดันเราก็ยังอยู่อยู่ดีมันก็ยังมีผลกับไตใหม่ของเราแล้วไตที่ได้มาใหม่นี้เนี่ย ก็ยังมีโรคของมันเองอีกเป็นโรคที่เกิดเฉพาะไตที่เกิดจากการปลูกถ่ายไตเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายปัจจัยมากที่ทำให้ไตใหม่ของคุณก็ไม่ได้อยู่กับคุณได้ตลอดบ่อยครั้งที่หลายคนก็ต้องได้ปลูกถ่ายไตอีกรอบนึงเพราะไตนี้ก็พังไปอีกอยู่ดีแล้วก็ปลูกถ่ายอีกรอบนึงบางคนก็ สามถึงสี่ รอบนะในชีวิตนี้เนี่ยที่ใช้ไตคนอื่นก็มีค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เป็นอย่างนี้ทุกคนนะแต่หมายถึงว่า ต้องดูหลายปัจจัยในคำถามนี้อาจจะเป็นจากตัวผู้ป่วยเองที่ทำให้ผู้ป่วยต้องเสียชีวิตจากโรคหัวใจและอัมพฤกษ์อัมพาตหรือว่าอาจจะเป็นตัวไตนี่แหละที่มันเสื่อมลง ได้ด้วยเหมือนกันค่ะ